สวัสดีครับผู้เล่น Rider World ทุกคนนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวครับผมวิธีการทำนะครับแล้ว รีวิวความสามารถนะฮะของตัวละครใหม่อย่างโอสร่างม่วงหรือว่า Putotyra นะครับ ก่อนหน้านี้ฮะผมได้ทำการรีวิวนะครับผมโอสร่างฟ้าไปเนาะนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะแต่ว่าวันนี้นะฮะอย่างแรกเลยก็คือ เอ่อร่างม่วงนะครับกับร่างฟ้าเนี่ยเราจะทำจาก dungeon เดียวกันนะฮะที่มีชื่อว่า Trial of Splash นะครับผมซึ่ง เอ่อไอ้ Splash เนี่ยเราจะต้องหาของที่ drop จากบอสใช่ไหมครับไปแลกเป็นเหรียญม่วงนะครับแต่ว่าของสีฟ้าเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า Trial of Splash เนี่ยมันจะมีบอสจริงๆแล้วมันจะมีบอสสองตัวนะครับไอ้ตัวแรกคือบอสที่เป็นปลากระเบนบินได้นะครับผมนะครับผมกับอีกตัวหนึ่งเลยก็คือบอสม้ายูนิคอร์นนะครับซึ่งไอ้ม้ายูนิคอร์นเนี่ยเราจะเป็นที่ต้องใช้อ่า essence นะครับผมเนาะซึ่งผมคิดว่าผมไม่น่ามีอยู่ในนี้ครับแต่ว่านี่มันจะคล้ายๆอย่างนี้นะผมมันจะเป็นอ่า electric accent นะครับผมมันจะเป็นสีม่วงๆนะครับเราจะเป็นที่ต้องใช้ essence ฮะสี่อันในการเสกบอสนะครับผมซึ่งไอ้วิธีการเสกบอสเนี่ยมันจะอยู่มันมันจะเป็นแท่นกดนะครับผมอยู่ใน dungeon เนาะซึ่งพอทุกคนชนะบอสเสร็จนะครับทุกคนก็จะได้เป็นอ่า มีโอกาสนะครับผมที่จะได้รับเป็นชิ้นส่วนบอสนะครับผมซึ่งไอชิ้นส่วนเนี่ยมันจะมีชื่อว่า อ่า Yummy Horn นะครับผมแล้วก็จะมีอีกสองส่วนที่ผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ทีเนี้ยวิธีการทำนะผมวิธีการได้เหรียญเลยก็คือเราเนี่ยเอาชิ้นส่วนบอสครับผมนี่เหมือนเหมือนกับร่างสีฟ้าเลยนะครับก็คือเอาพวกวัตถุดิบนะครับผมเนาะ เอ่อวัตถุดิบอยู่ไหนนะอ่ะวัตถุดิบเป็นไงอันนี้คือบอสตัวปลากระเบนใช่ไหมครับแต่ว่าร่างม่วงเนี่ยมันจะมีวัตถุดิบอีกสามชิ้นนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับผมซึ่งเอาไปแลกกับบอสอ่า เอ็น พี ซี อังนะครับผมแล้วก็เราจะได้เป็นเหรียญม่วงมาแทนเหมือนเหรียญฟ้าเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เอาไปแลกไป combo แล้วก็เอาไปทำต่อได้เลยนะครับผมเนาะทีนี้ ร่างสีฟ้าฮะ Putotyra นะครับ มันดียังไงนะฮะก็คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าร่างเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นร่าง ultimate ใช่ไหมครับแต่ว่า ตัวละครนี้ฮะถ้าให้รีวิวแบบตรงๆเลยคือมันเป็นตัวละครนะผมที่มันจะมีสองโหมดในตัวเองฮะอย่างแรกก็คือเวลาเราแปลงร่างเสร็จเนี่ยมันจะมันจะเป็นมันจะถือหมัดเฉยๆเลยไม่มีอะไรฮะมันจะต่อยธรรมดาแล้วก็เอฟเฟกต์การต่อยก็จะสวยมากฮะเป็นสายฟ้านะครับ ตุ่มตุ่มตุ่มส่วนคลิกขวาก็เหมือนกับตัวละครอื่นนะฮะเป็นเตะต่อยต่อยต่อยธรรมดาแต่ว่าอันที่สองโหมดนี่คือมันคืออย่างนี้นะฮะถ้าเรากด R ฮะ มันจะสลับอาวุธออกมาอันแรกเลยคือ Axe Mode นะครับก็คือเป็นขวานนะครับก็จะทำการฟันไปทำ damage ไปห้าร้อยกว่าๆนะฮะผมขออนุญาตถอดเกียร์นะฮะ โอเค ฮึบ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ damage ฮะตัวนี้มันจะเน้นจากการที่เราจะตี เอ็ม หนึ่ง ไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง damage นะฮะ โดยพื้นฐานจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยนะครับสามร้อยเก้าสิบแปดแล้วก็ตีตีตีไปนะฮะไม่มีอะไรมาก ทีนี้มาดูกันท่า E นะฮะของโหมด Axe นะครับก็คือมันจะพุ่งไปนะครับแล้วก็ฟัน นี่ซึ่งเป็นท่าที่ใช้ยากมากผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันเนี่ยเนี่ยฮะมันมันอาจจะแรงหน่อยประมาณ หกพัน แต่ว่ามันแรงยากมากนะครับต่อมาฮะ ก็จะเป็นท่าอย่าง ท่า ultimate นะครับท่า V นะครับนี่เลย แล้วก็จะสะบัดหางจากนั้นก็ทำ damage เป็น overtime ต่อครับเหมือนเลือดไหลนะครับซึ่ง เอ่อก็มาดูเหมือนแรงนะครับ นี่ แต่ว่า damage outcome ที่มันเด้งออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับนี่ มันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เองนะครับ ตีไปฮึบฮึบฮึบ นี่ นี่นี่นะครับ damage ก็จะโอเคพอใช้ได้อยู่ฮะทีนี้มาดูกันที่เอ่อ gun mode นะครับนี่เรากด R ที่จะเป็น gun mode นะครับ gun mode เนี่ยมันจะมีความสามารถ passive ติดตัวของตัวละครนี่เลยก็คือ การที่เราใช้ปืนยิงนะครับผมมันจะทำ damage เป็น ultimate damage ครับซึ่งเป็น damage ที่แรงมากๆนะครับผมนี่ พื้นฐานจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ สองพัน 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 นี่อย่างนี้นะครับอ่ะอันนี้คือได้ buff นะครับนี่แต่ปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าๆ หนึ่งพัน กว่าๆนะครับ ต่อมาก็เป็นท่า E ครับ ปึ๊บ นี่ฮะ จะทำการพ่นไฟไป ไม่มีอะไรมากนะครับ ท่าต่อมาคือท่า V นะครับท่า V คือนี่จะชาร์จปืนใหญ่แล้วก็ยิงนะครับซึ่งทำ damage นานมากนะครับแล้วก็ยิงเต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  damage โดยปกติฮะประมาณ สามหมื่น นะครับแต่ว่าข้อเสียของท่า V เลยก็คือถ้าเราใช้กับบอสหรือว่า monster เนี่ยมันจะผลัก monster ออกนะครับทำให้เพื่อนเนี่ยจ่าย damage ดี พี เอส กันยากขึ้นนะครับแต่ทีนี้เอ่อรีวิว skill พื้นฐานไปแล้วนะครับทีนี้เรามาลองคู่กับเกียร์ใหม่ที่มาพร้อมกับตัวละครใหม่กันดีกว่านั่นคือ Putotyra Belt นะครับเอาไป craft ได้ที่ยิมนะครับนี่ Putotyra Belt นะฮะอธิบายอีกทีนึงก็คือมันเป็นเข็มขัดที่ใช้ buff อ่าร่างม่วงกับร่างฟ้านะฮะซึ่งมันจะ buff damage นะครับผม melee damage ทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มาลองมาดูกันนะครับ แล้วก็จะซัดกันเลยนะครับอ่ะนี่ ถ้าปืนฮะยิงธรรมดานะ อ่ะ สี่พัน นะครับแรงมากนะครับถือว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครแรกนะฮะที่แบบว่าถ้า เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง ทีแล้วแบบ สี่พัน นะครับนี่ฮะ สี่พัน แต่ถ้าสมมติว่าอ่ะเรากดท่าไปก่อน นะฮะ buff ท่ายิงครั้งละ เก้าพันแปดร้อย นะครับทีละหมื่นนะทุกคนบอกว่าถ้าจะ buff จาก Heroine Blessing นะฮะทีละหมื่นก็ตีไป สี่พัน ครับ สี่พัน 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 ฮะ สี่พัน นี่ฮะยิงแป๊บเดียว damage ขึ้นมาแบบว่า หลายหมื่นอยู่นะฮะแล้วก็ตีไปฮะ นี่ฮะ แต่ข้อเสียเลยคือถึงแม้ว่ามันจะแรงนะฮะแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ตีช้ามากๆนะฮะแล้วก็ hitbox เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับนะตัวอย่างเช่นนะฮะถ้าคุณตีกับบอสเนี่ยคุกวงในเลยนะคุณดูแบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยคุณไม่รู้ว่าตัวละครคุณอยู่ไหนคุณกดยิงไป ไม่โดนนะครับแต่กลับกันนะฮะถ้าคุณกดท่านี้มันโดนใช่ไหมครับเพราะเป็น melee melee จะโดนง่ายหน่อยแต่พอเป็น gun mode นะฮะ ผมก็ยิงไปจังหวะชุลมุนเนี่ยคุณกดยิงลงพื้นอาจจะโดนหน่อยฮะอย่างเงี้ย โอเคยังพอโอเคหน่อยแต่ว่าถ้าคุณหันมาเป็นจอประมาณเนี่ยอาจจะอาจจะยากหน่อยนะครับนี่อาจจะยากหน่อย นะฮะ ที่มาดูกันดีกว่าครับนะยิงไปครับ สี่พัน สี่พัน นะครับ สี่พัน สี่พัน ปึ๊บอีกทีนึงกดท่าหน่อย ปึ๊บไปฮะอ่า damage ก็ โอเคนะฮะ ประมาณ ประมาณแปดหมื่นผมตีไปประมาณแปดหมื่นนะครับ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แต่ว่า โดยพื้นฐานนะถ้าร่างนี้นะฮะผมให้สรุปเลยนะครับว่า เอ่อจุดเด่นนะฮะแล้วก็จุดดีของมันเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันเลยก็คือ ถ้าร่างปืนน่ะตีแรงมากนะผมเพราะว่าเป็น Ultimate Damage นะครับบวกกับเข็มขัดที่บวกนะผม damage อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแรงครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะช้าหน่อยผมอยากให้ ร่างปืนเนี่ยมันมันตีไวกว่านี้นะครับ ถ้าตีไวกว่านี้มันก็จะรู้สึกคุ้มค่าขึ้นมาบ้างระดับหนึ่งครับเพราะผมรู้สึกว่าร่างนี้วิธีทำก็คือ drop ของอ่ะมันดูเหมือนไม่ยากแต่ว่าโอกาส drop มันน้อยอยู่นะครับก็ เออมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่คือคือมันแรงไหมมันแรงแต่ว่า ดี พี เอส แล้วก็มันมันช้ามากครับทำให้ ดี พี เอส ที่ออกมาเนี่ยคือมันมันช้ามากๆเลยแถมกับ hitbox มันน้อย นะฮะอ่านี้โดนอยู่นะครับ ดังนั้นร่างนี้นะฮะ ผมจะรีวิวให้ง่ายแล้วก็คือ เอ็ม หนึ่ง แรงมากถ้าใช้ใส่ควบเกียร์นะครับแต่ว่า มันมันค่อนข้างที่จะช้านะครับ ผมเลยชอบที่จะใช้ขวานมากกว่าแต่ว่าพอใช้ขวาน damage มันก็ไม่ได้แรงมันจะไม่ได้แรงเท่ากับตัวอื่นฮะสังเกตดูครับ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยคือ ต่อยธรรมดาของ Ultimate Kuga เนี่ยมัน หนึ่งพันสามร้อย อะหรือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะอันนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย อะผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยที่จะแรงมากขึ้นเท่าไหร่นะฮะ โอเคนะฮะซึ่งโดยสรุปนะฮะผมให้ร่างเนี้ยอยู่ที่ประมาณ สัก อืม เจ็ดคะแนนแล้วกันนะฮะ คือซาโกโซหรือว่าร่างสีร่างสีขาวนะร่างเทาเนี่ยเก่งกว่าเยอะเลยนะครับในความคิดผมนะในความคิดผมคือมันเก่งกว่าเยอะเลยอะ เพราะว่า damage ก็คือจัดจ้านมากแต่พอไปร่างนี้คือ อืม damage ต่อฮิตมันถึงมันแรงนะครับร่างปืนอะแต่ว่าโดยเอ่อ ดี พี เอส พื้นฐานอะที่เราเอาไปลงดันอะ damage ต่อต่อเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะเพราะว่าตีช้ามากนะครับส่วน skill อันอื่นก็ damage นะฮะมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะอ่ะ อย่างท่าไหนดี อย่าง <laughs> โทษทีทุกคนอ่ะอย่างอย่างท่า E นะฮะอย่างท่า E นะครับผมเนี่ยมันมันก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะเบานะครับ ดังนั้นผมให้อยู่ที่เจ็ด เจ็ดคะแนนนะครับผมแล้วรวมรวมเข็มขัดไปแล้วด้วยผมบวกเข็มขัดไปถึงห้าเลยนะแต่ว่า damage ที่ออกมาก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นครับก็คือ เอ็ม หนึ่ง นี่โอ้โห เอ็ม หนึ่ง แรงมากนะครับ เอ็ม หนึ่ง แบบแรงเลยแต่ว่า อืม มันช้าไปหน่อยนะครับ ถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะฮะแต่อย่าด่ากันก็พอนะครับ ขอบคุณมากนะฮะทุกคนครับเนาะขอบคุณที่เข้ามาดูนะฮะ